สาวๆท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะอกหย่อนคล้อยนะคะผิวพรรณด่างดำนะคะไม่กระจ่างใสนะคะที่สำคัญเลยนะคะฝ้าแดดฝ้าเลือดนะคะที่ไม่ว่าจะลองตัวไหนมาก็ไม่หายเลยค่ะและที่สำคัญเลยนะคะปัญหาอันดับหนึ่งของผู้หญิงนะคะก็คือเรื่องกินข้าวนะคะตกขาวมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนะคะปวดท้องเมนเป็นประจำเดือนเลยค่ะตัวนี้นะคะก็ไปเห็นในโฆษณาใน Facebook นะคะก็เลยสั่งมาทานดูนะคะอันนี้ยอมรับเลยนะคะว่าของเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆนะคะหลังจากที่ทานไปแค่ประมาณหนึ่งแผงนะคะรู้สึกได้เลยค่ะว่าหน้าอกเนี่ยมันมันมันกระชับขึ้นมันเต่งตึงขึ้นนะคะแล้วก็ผิวพรรณเนี่ยก็สดใสขึ้นนะคะที่สำคัญเลยค่ะอันนี้ confirm เลยนะคะเพราะว่าทานเองค่ะปวดประจำเดือนนี่นะคะเวลาดิฉันเป็นเนี่ยนะคะโอ้โหปวดทรมานปวดแบบร้าวมาถึงกระดูกสันหลังเลยค่ะไปทำงานไม่ได้เลยนะคะเนี่ยกินกินไปปุ๊บเนี่ยหายปวดท้องเมนเลยนะคะที่สำคัญนะคะปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงนะคะเพราะว่ามีอย.นะคะสารสกัดจากธรรมชาตินะคะย้ำเลยนะคะสาวๆนะคะที่มีปัญหากินข้าวตกขาวนะคะแล้วก็เวลามีอะไรกับแฟนเนี่ยคันแสบนะคะมีความไม่มีความสุขเวลาทำอะไรกับแฟนนะคะบอกเลยค่ะตัวนี้ตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะนี่ฉันก็ทานเป็นประจำเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะกลิ่นยาเนี่ยค่ะไม่มีกลิ่นไม่ฉุนไม่เหม็นนะคะเพราะว่าทั่วไปเนี่ยอาหารเสริมประเภทนี้จะมีกลิ่นคาวแล้วก็กลิ่นฉุนเลยนะคะผลลัพธ์ชัดเจนเลยค่ะตัวนี้ไปหาซื้อกันมาทานเลยนะคะก็มีขายใน Facebook เยอะแยะมากมายเลยนะคะดิฉันก็ไปสั่งมาใน Facebook เหมือนกันนะคะย้ำนะคะตกคาวกลิ่นคาวนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเคล็ดลับมัดใจสามีตัวนี้บอกเลยค่ะเด็ดมากค่ะแม่นะคะสะกิดเก่งค่ะสะกิดทั้งคืนเลยค่ะน้ำหล่อลื่นไม่มีนี่จัดไปเลยค่ะแม่บอกเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ Mood นะคะไปตำกันเลยจ้า